I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't, oh, oh, I
สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ รออีกสักนิดแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ของลิเวอร์พูลหลังเจ้าเอเวอร์ตันแบบสุดหืด เกมแรกของลิเวอร์พูลว่าที่จะฝูงพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาลนี้หลังช่วงพักเบรกโควิด สิบเก้า จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยสกอร์ ศูนย์ศูนย์ แบบเนืองๆแถมยังเกือบโดนเอเวอร์ตันน็อกที่กูดิสันพาร์ค เห็นได้ชัดเจนนะครับว่านี่ไม่ใช่ลิเวอร์พูลทีมเดิมในช่วงก่อนหน้านี้พวกเขาเหมือนจะยังต่อกันไม่ติดและเมื่อไหร่ก็ตามที่เครื่องเริ่มร้อนก็มักจะถูกขัดจังหวะด้วยการเบรกดื่มน้ำพักครึ่งเวลาเปลี่ยนตัวดื่มน้ำและก็เปลี่ยนตัววนไปวนมา แน่นอนนะครับว่าแฟนบอลอาจจะไม่ค่อยพอใจกับฟอร์มการเล่นแบบนี้นักแม้แต่เจอร์เก้นคล็อปเองก็แสดงอาการหัวเสียแบบเห็นได้ชัดเจนที่ข้างสนาม แต่หากจะมองลึกๆลงไปแล้วสามแต้มในเกมนี้ก็ไม่ใช่สิ่งที่สำคัญที่สุดแต่กลับเป็นการเตรียมตัวเพื่ออนาคตต่างหาก การพลาดหวังคว้าตัวติโมเวร์เนอร์ไปก็เป็นสัญญาณที่บ่งบอกได้ว่าหงแดงคงจะไม่เสริมทัพอะไรมากนักในฤดูกาลหน้าแต่นั่น ที่ต้องทำก็คือโฟกัสกับนักเตะที่มีอยู่ในมือ สองคนที่ได้โอกาสนั่นก็คือทาคุมิมินามิโนะกับนาบีเกตาซึ่งแม้จะมีจังหวะผิดพลาดอยู่บ้างแต่พวกเขาก็แสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นและสามารถปั่นป่วนเกมรับของเอเวอร์ตันได้ เชื่อว่าสองสองคนนี้ยังจะได้รับโอกาสจากเจอร์เก้นคล็อปต่อไปเรื่อยๆและเมื่อฤดูกาลหน้ามาถึงพวกเขาก็จะกลายเป็นคนที่สามารถสอดแทรกเข้าไปในตำแหน่ง สิบเอ็ด คนแรกแบบจริงจังก็เป็นได้ที่สำคัญนะครับเจอร์เก้นคล็อปเองก็คงจะไม่ได้จัดการหรือว่าจัดตัวนักเตะเพื่อมาเน้นสามคะแนนสักเท่าไหร่นัก ถ้าผู้เล่นคนไหนไม่พร้อมเช่นโมเมดซาลาห์เขาก็ไม่ฝืนส่งลงเล่นรวมถึงยังใช้โควต้าเปลี่ยนตัวครบทั้งห้าตำแหน่งอีกด้วยนี่จึงเป็นเหมือนกับเกมพรีซีซั่นคล้ายๆกันเลยนะครับที่เจอร์เก้นคล็อปเองก็จะได้ลองอะไรใหม่ๆและทำให้นักเตะทุกคนฟิตพร้อมมากที่สุดเมื่อฤดูกาลหน้ามาถึงซึ่งคงจะเป็นช่วงเวลาหลังจบซีซั่นนี้ไปไม่นาน แล้วถ้าหากเจอร์เก้นคล็อปจัดเต็มที่ในเกมนี้ก็อาจจะเสี่ยงต่อการทำให้นักเตะบาดเจ็บหนักโดยเฉพาะเกมการลงเล่นกลางสัปดาห์ที่รออยู่ไม่ใช่อะไรที่คุ้มเลย แน่นอนว่าพรีเมียร์ลีกอังกฤษในปีนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดคือห้าคะแนนจากแปดนัด ก็คงไม่มีใครแทงสวนว่าหงแดงจะพลาดแชมป์ได้ลงคอ อีกทั้งการเล่นกับทีมที่มีผู้จัดการทีมจอมเขี้ยวที่ชื่อว่าคาร์โลอันเชล็อตติ ก็ไม่ใช่อะไรง่ายๆอยู่แล้วและมันก็เป็นอะไรที่การยืดสถิติไม่แพ้เอเวอร์ตันตั้งแต่ปี สองพันสิบเอ็ด ออกไปอีก ตอนนี้ที่ The Kop จะต้องทำได้ก็คือใจเย็นๆพร้อมรอไปอีกสักเกมสองเกมแม้จะหน่วงๆอยู่บ้างแต่มันก็เป็นอะไรที่จิ๊บจ้อยมากๆหากเปรียบเทียบกับกว่าสามทศวรรษที่เรารอคอยกันมาก่อนหน้านี้นะครับ เจอร์เก้นคล็อปว่ายังไงทีมดังลาลิกาสเปนคิดขายเป้าหมายลิเวอร์พูลแบบเลหลัง ทีมดังในศึกลาลิกาสเปนนะครับตกเป็นข่าวพร้อมตัดสินใจขายเป้าหมายลิเวอร์พูลในราคาลดฮวบฮาบ คนนั้นก็คือฟิลิเป้กุนโยดาวเตะทีมชาติบราซิลมีค่าตัวลดลงตามการขึ้นป้ายของทีมต้นสังกัดที่แท้จริงหลัง เดลิโกสปอร์ตนะครับสื่อของสเปนรายงานมาว่าเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาพร้อมตัดสินใจโละแบบเลหลังในราคาเพียงแค่เจ็ดสิบล้านยูโร เพราะอยากจะขายขาดเพื่อระดมเงินไปซื้อผู้เล่นหน้าใหม่เข้ามาเสริมทัพนั่นเอง ก่อนหน้านี้นะครับบาร์เซโลนาได้ทุ่มเงินคว้าตัวดาวเตะวัยยี่สิบแปดปีมาจากหงส์แดงเมื่อช่วงต้นปีด้วยมูลค่ารวมสูงถึงหนึ่งร้อยสี่สิบสองล้านยูโรเลยทีเดียวทว่ากูตี้กลับทำผลงานได้น่าผิดหวังจึงถูกปล่อยให้กับเสือใต้เบอร์เยิร์นมิวนิกยืมตัวไปใช้งานจนจบช่วงฤดูกาลนี้และพ่วงเงื่อนไขทำให้ทีมแชมป์บุนเดสลีกาสามารถจ่ายเงินซื้อไปร่วมทีมแบบถาวรได้ในราคาหนึ่งร้อยล้านยูโรอีกด้วย อย่างไรก็ตามนะครับเสือใต้เคยแสดงท่าทีไม่คิดที่จะทุ่มเงินเพื่อขอซื้อขาดเพราะมองว่าตัวเลขตามจำนวนดังกล่าวแพงจนเกินไปทำให้บาร์เซโลนาแก้เกมด้วยการลดราคาลงมาเสียเลยและก็มีรายงานมาว่าบรรดาทีมดังแห่งศึกพรีเมียร์อังกฤษไม่ว่าจะเป็นเชลซีสเปอร์รวมถึงนิวคาสเซิลพร้อมเปิดศึกชิงตัวมาร่วมทัพอีกด้วยเช่นเดียวกับลิเวอร์พูลซึ่งเป็นทีมต้นสังกัดเก่าระหว่างปี สองพันสิบสาม ถึง สองพันสี่ หลังมีข่าวว่าเจอร์เก้นคล็อปในอย่างถิ่นแอนฟิลด์ก็อยากได้ดึงตัวกลับมาอีกคำลบสองนะฮะ สื่ออิตาเลียนเปิดเผยนาโปลีปัดข้อเสนอห้าสิบแปดล้านปอนด์ของลิเวอร์พูลเพื่อขอซื้อคาเลดูคูลิบาลี ข่าวที่เล่นเลเลสปอร์ตนะครับสำนักข่าวของแดนมักกะโรนีรายงานมาว่าสโมสรนาโปลีได้เมินข้อเสนอจำนวนห้าสิบแปดล้านปอนด์ราว สองพันสองร้อยสามสิบเจ็ด ล้านบาทของลิเวอร์พูลที่ยื่นมาขอซื้อคาเลดูคูลิบาลีเซนเตอร์ฮาล์ฟร่างยักษ์ ก่อนหน้านี้กัจเตาโดโดสปอร์ตนะครับสื่อของอีเจ้าของประเทศอิตาลีระบุว่าเจอร์เก้นคล็อปกุนซือชาวเยอรมันของทัพหงส์แดงถูกใจในฝีเท้าของกองหลังวัย ยี่สิบเก้า ปีรายนี้และอยากได้มายืนคู่กับเวอร์จิล ฟานไดค์ในฤดูกาลหน้าก่อนที่จะมีข่าวออกมาปฏิเสธข้อเสนอของลิเวอร์พูลถูกปฏิเสธไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สาเหตุข้อเสนอดังกล่าวที่ถูกตอบปฏิเสธไปเนื่องจากนาโปลีต้องการค่าตัวคูลิบาลีจำนวน เก้าสิบ ล้านปอนด์ราว สามพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง ล้านบาทซึ่งเป็นราคาที่ลดลงมาจากก่อนหน้านี้ ส่วนทางด้านออริเลโอ เดลอสเลนติสประธานสโมสรก็เคยออกมาเปรยว่าต้องการค่าตัวถึงหนึ่งร้อยล้านปอนด์เท่านั้นซึ่งเป็นราคาเดียวกับฟาบิลุยส์กองกลางเนื้อหอมของทีมอีกคนหนึ่งนะฮะขายโคตรแพง เตรียมรับมือได้เลยฟานไดลั่นลิเวอร์พูลจะแกร่งขึ้นในอีกซีซั่นหน้า เวอร์จิล ฟานไดค์นะครับกองหลังของสโมสรลิเวอร์พูลทีมในศึกพรีเมียร์อังกฤษกล่าวว่าทีมของเขากำลังแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆแม้ว่ากำลังจะเข้าใกล้คว้าแชมป์พรีเมียร์อังกฤษครั้งแรกในรอบสามสิบปีแล้วก็ตามจากการรายงานของเดลิเมล แม้ว่าหงส์แดงนะครับกำลังคว้าแชมป์ลีกสูงสุดเป็นสมัยที่สิบเก้าในซีซั่นนี้อย่างไรก็ตามเซนเตอร์แบ็กทีมชาติฮอลแลนด์ก็ได้ออกมาเตือนทีมคู่แข่งว่าพวกเขาจะยังไม่หยุดพัฒนาเพียงเท่านี้และในซีซั่นหน้าจะกลับมาแข็งแกร่งกว่าเดิม มันไม่ได้หยุดเพียงแค่นี้หรอกนะครับเราจะต้องการที่จะก้าวต่อไปเราทำมันอีกครั้งในซีซั่นหน้าเพราะมันจะเริ่มเตะกันอีกครั้งเร็วขึ้นหลังจากจบเกมสุดท้ายในฤดูกาลนี้ผู้จัดการทีมบอกเราแบบนั้นและยังพูดถึงสิ่งที่เราต้องทำในช่วงเก้าเกมนี้เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมสำหรับฤดูกาลใหม่ไปด้วย เรายังไม่ได้แชมป์เรายังไม่ได้แชมป์อะไรทั้งนั้นแต่เป้าหมายของเราก็คือการออกสตาร์ทซีซั่นหน้าในแบบที่เราต้องทำเราเป็นทีมที่พัฒนาอย่างต่อเนื่องเรามีนักเตะที่สามารถพัฒนาและยกระดับตัวเองขึ้นมาได้การเป็นแชมป์ลีกนั้นจะเป็นประสบการณ์ที่ยิ่งใหญ่ซึ่งทำให้พวกเขาก้าวไปสู่อีกระดับเวอร์จิล ฟานไดค์กล่าวทิ้งท้าย แวร์เนอร์จงฟังจอห์นบาร์นชี้เจอร์เกนคล็อปสร้างทีมได้โดยไม่ต้องมีซูเปอร์สตาร์ จอห์นบาร์นนะครับตำนานปีกเหนียวกลางของลิเวอร์พูลบอกเหล่าสาวกหงส์แดงลิเวอร์พูลว่าอย่าคิดมากเรื่องชวดคว้าตัวติโม แวร์เนอร์เพราะเจอร์เกนคล็อปชอบสร้างทีมให้แข็งแกร่งโดยไม่จำเป็นต้องซื้อแข้งซูเปอร์สตาร์อยู่แล้ว ถึงแม้ว่าหงส์แดงลิเวอร์พูลนะครับจะเป็นทีมที่แกร่งมากแค่ไหนแต่คอบอลก็ยังอยากเห็นเจอร์เกนคล็อปซื้อผู้เล่นระดับโลกเข้ามาเสริมทัพอยู่ดีเหมือนเดิมนะครับโดยไม่มองปัจจัยอื่นๆเช่นนักเตะเหล่านั้นไม่มีใครยอมนั่งเป็นตัวสำรองหรือจะทำให้ทีมเสียสปิริตเลยแม้แต่นิดเดียวจอห์นบาร์นเปิดประเด็นกับ Sky Sport ผมไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าเชลซีรับประกันการลงสนามต่อเนื่องทุกสัปดาห์ให้กับติโม แวร์เนอร์ได้อย่างไรแต่เชื่อเถอะว่ามันคือเรื่องที่ผู้จัดการทีมทุกคนจะต้องระวังแต่สิ่งสำคัญกว่านั้นก็คือเจอร์เกนคล็อปเป็นกุนซือที่ไม่ชอบสร้างทีมให้ใหญ่เกินตัวและไม่จำเป็นต้องซื้อซูเปอร์สตาร์เข้ามาเสริมทัพเลยด้วยซ้ำเขามองถึงเรื่องความสมดุลภายในทีมมวลของความสุขของนักเตะที่อยู่ร่วมกันเป็นกลุ่มก้อนเป็นอันดับแรกซึ่งพวกเราน่าจะคุ้นชินกับสไตล์นี้ได้แล้วนะเพราะอยู่ด้วยกันมานานหลายปีถ้าหากใครกังวลเรื่องการซื้อแข้งระดับโลกมากนักก็จงนึกย้อนกลับไปเกมที่ชนะบาร์เซโลนาโดยไม่มีทั้งเฟอร์มิโน ซาร่าอยู่ในทีมเอาเถอะนั่นแหละลิเวอร์พูลของจริง จะแก้ยังไงกาลาเกอร์ชี้จุดอ่อนของลิเวอร์พูลคือขาดซาร่าไม่ได้ เจมี่ กาลาเกอร์นะครับตำนานกองหลังของลิเวอร์พูลแสดงความคิดเห็นอย่างมีน้ำหนักว่าจุดอ่อนสำคัญของหงส์แดง ในชุดนี้ในยุคปัจจุบันก็คือการขาดโมฮาเหม็ดซาลาห์ไปไม่ได้แม้แต่เกมเดียว สามประสานในฐานะของลิเวอร์พูลถูกยกย่องให้เป็นแนวรุกที่ดีที่สุดบนทวีปยุโรปก็จริงแต่ถ้าวันไหนพวกเขาไม่ต้องเล่นพร้อมกันแล้วก็เราจะอ่อนแอแทบกลายเป็นคนละทีมไปเลยคาราเกอร์กล่าวกับ Sky Sport ลองนึกภาพกลับไปในฤดูกาลวันที่ลิเวอร์พูลเสมอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพราะซาร่าไม่ได้ลงเล่นเช่นเดียวกันในนัดล่าสุดที่กูดิสันพาร์คและแม้ว่าดิบ็อกเอลิกี้จะถูกแฟนบอลบางส่วนยกย่องให้เป็นมหาเทพจากการยิงประตูสำคัญได้บ่อยๆแต่พวกเขาก็รู้ดีว่าทดแทนกันไม่ได้เลยแม้สักเศษเสี้ยวเดียว ส่วนคำถามที่ว่ามินามิโนะพร้อมเป็นส่วนเติมเต็มให้กับความสมบูรณ์แบบของซาร่าเฟอร์มิโนมาเน่แล้วหรือยังคำตอบก็คือชัดเจนเลยว่าไม่เลยและหากปล่อยไปไว้แบบนี้จะมีปัญหาอย่างแน่นอน สำหรับฤดูกาลถัดไป นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับประจำวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนนะครับ
Here to run on and to and disappear. I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. Your stories, they come from the heart. Glue me together and tear me apart. Your stories, they come from.